สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซเฟเลิฟทาโร่นะคะ เขาสนใจสิ่งใดเป็นพิเศษในตัวคุณ เรามาดูกันนะคะว่าเขาสนใจส่วนใดสิ่งใดเป็นพิเศษในตัวคุณมาให้ไพ่ช่วยบอกนะ เขาสนใจสิ่งใดเป็นพิเศษในตัวคุณคะ Two of Swords เด็กถือเหรียญ The Chariot หกไม้เท้า แล้วก็ The Hierophant เขาสนใจสิ่งใดเป็นพิเศษในตัวคุณ อันดับแรกเลยก็คือเขาเห็นว่าคุณเป็นคนเก่ง เก้าเหรียญ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเอง แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเองอะ่ะ คือเขาเห็นว่าคุณไม่ใช่คนแบบ ถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายใดๆก็ตามนะ เขาเขามองว่าคุณไม่อ่อนแอ เข้มแข็ง เข้มแข็งแล้วก็เป็นผู้นำ มีสภาวะของการเป็นผู้นำ มีสภาวะของของคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหา และเป็นคนดี เป็นคนมีจิตใจที่เมตตา ไม่ใช่อ่อนแอ คือเขามองว่าภายนอกคุณดูแบบน่ารัก ภายนอกคุณดูแบบดูดี ดูเป็นคนใจดี แต่ก็แฝงไปด้วยความเข้มแข็ง คุณประสบความสำเร็จในชีวิต คุณเป็นคนที่มีทักษะในการใช้ชีวิต แล้วก็มีไฟอยู่เสมอๆ ตัดสินใจในแต่ละอย่างแต่ละขั้นตอนนี่ไม่ใช่คนที่ตัดสินใจอะไรง่ายๆอ่ะ จะต้องมีการวางแผน ถ้าจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ก็จะต้องรู้ว่าอันนั้นมันดี อันนั้นมันไม่ดีนะ คุณจะต้องรู้ว่าเออถ้าทำตรงนี้ไป ถ้าถ้าตัดสินใจเดินทางไปทางขวาเนี่ย มันจะมีข้อดีข้อเสียแบบไหน ถ้าตัดสินใจไปทางซ้ายอ่ะมันจะดีมีข้อดีข้อเสียแบบไหน เออคุณจะคิดแบบนั้นเลย หรือถ้าแม้กระทั่งว่ายังตัดสินใจอะไรไม่ได้ คุณก็ลุยเลย <laughs> ลุยเลย ไปดูอุปสรรคข้างหน้า เขาเก่งอ่ะ เออ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง หาตัวจับยาก หาตัวจับยากมากๆ คือเก่งน่าจะ น่าจะประมาณ เขาจะกลัวใจว่าเก่งกับเขาด้วยซ้ำนะ เขาสนใจคุณในเรื่องนี้ แต่ในเรื่องอื่นๆน่ะเดี๋ยวไม้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมแล้วกันนะ เนี่ยสิ่งที่เขาเห็นนะ ประสบความสำเร็จทุกเรื่องเลยอะ แล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่ดี เป็นคนที่มีจิตใจดี อบอ้อมอารี เป็นคนดีนั่นแหละ เป็นคนดีเลยล่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนดี น่ารักคนหนึ่งเลย เก้าถ้วย มีเสน่ห์ ห้าเหรียญ Judgment สิบดาบ แล้วก็อัศวินถือไม้เท้า สิ่งใดที่เขาสนใจคุณอีก สี่ดาบ เขามองว่าคุณคนเข้ามาจีบเยอะ เจ้าชู้หรือเปล่า เขามองแบบนั้นนะ เขามองคุณมีเสน่ห์ คนเข้ามาจีบเยอะ แต่งตัวดี แต่งตัวดี มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ friendly มากๆ คือเข้ากับทุกๆคนได้อะ เข้ากับทุกๆคนได้ เป็นคนที่ใครก็อยากเข้าใกล้ เขาถึงสนใจคุณไง แล้วเขาก็รู้ได้ว่าต้องมีคนอื่นที่สนใจคุณ มากกว่าเขาแน่นอนอ่ะ เขาไม่ใช่หนึ่งคนน่ะ เขาไม่ใช่แค่คนเดียวที่สนใจคุณ ตรงนี้เป็นอุปสรรคของเขาอ่ะ ในสิ่งที่ ในสิ่งที่เขาสนใจคุณเนี่ย เขาเชื่อได้ว่าคนอื่นก็สนใจคุณด้วย เขาน่าจะมีคู่แข่ง เขาน่าจะมีคู่แข่งทางความรู้สึกทางความรักแน่นอน แล้วก็ในเรื่องนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่ ที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะ action อะไรได้ สนใจก็เพียงแค่สนใจในส่วนที่ ที่คุณเป็นเท่านั้นเอง แต่ไม่สามารถที่จะ action อะไรกับคุณได้ในตอนนี้ ถึงอยากจะ action ใดๆก็ตาม ถ้าบางคนที่เคยเลิกลากันไปแล้ว เขาก็ยังมีความรู้สึกประทับใจคุณในเรื่องนี้อยู่ เรื่องที่แม่หมอบอกไปตั้งแต่แรกอะ เรื่องที่แม่หมอบอกไปตั้งแต่แรกอะ ถ้าเป็นคนเก่านะ ความประทับใจของเขาอะ เขาก็ยังสนใจคุณเรื่องนั้นอยู่อะ ว่าคุณเป็นคนเก่งในเรื่องนั้น แต่อาจจะคบกันไม่ได้ อาจจะอยู่กันไม่ได้ หรืออาจจะทะเลาะกันไปใดๆก็ตามอะ แต่ความรู้สึกนั้นมันก็ไม่ได้หายไปจากเขา เพราะมันมีไพ่สิบดาบกับ Judgment อะ อาจจะเป็นคนที่จบกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะเป็นคนที่จบกันไปแล้ว นิ่ง นิ่งกันไป เพราะว่ามีสีดาบด้วย มีสีดาบด้วย ไม่ได้ action อะไรเลย แต่ไม่ได้เกลียด ไม่ได้โกรธ ไม่ได้ บางคนน่ะ ถึงแม้ไม่ได้รักกันแล้ว แต่ก็มีความประทับใจ มีความประทับใจคุณ สนใจคุณในเรื่องนี้นะคะ แล้วมาดูให้ไพ่ช่วยบอกต่อ คุณเป็นคนเก่งน่าดูเลยเหมือนกันนะ เท่าที่เขาคิดเนี่ย คิงถือเหรียญ แล้วก็สิบดาบขึ้นมาถึงสองใบเลยคุณเห็นไหม เจ็ดดาบ Temperance สี่ไม้เท้า ขยายเจ็ดดาบสักหน่อย เจ็ดดาบเป็นแปดเหรียญ ห้าดาบ อืม ใต้สำรับเป็นแปดดาบ คนคนนี้เป็นคน คน คนที่หนึ่งเลยคุณไม่ได้คบอะ หรือคุณเลิกกับเขาไปแล้ว พลังงานนี้นะ ที่เขาสนใจคุณเนี่ย คุณเลิกคบกับเขาไปแล้ว คุณ คุณไม่ ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วอะ เพราะเท่าที่ออกมาไพ่สิบดาบ ไพ่ Judgment ออกมา สิบดาบออกมาสองใบ Judgment แล้วเจ็ดดาบด้วยอะไรด้วย เจ็ดดาบก็เขาอยากที่จะกลับเข้ามา เขาอยากที่จะกลับเข้ามา แต่เขาแค่ แค่แอบคิดนะ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้ที่จะแบบ เออ โฉงฉางอะไรเท่าไหร่ ในตอนนี้ก็พยายามทำทุกอย่างให้มัน มันดีที่สุด ความรู้สึก ที่เขามีให้กับคุณ แล้วก็ทำความเข้าใจตัวเอง ทำความเข้าใจคุณด้วย ทำความเข้าใจสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ถึงแม้มันจะมืดแปดด้านก็ตามนะ ถึงแม้มันจะมืดแปดด้านก็ตามนะ แต่เขาก็พยายามที่จะทำมันให้ดีที่สุด เพื่อที่จะได้กลับเข้ามา เพื่อที่จะได้กลับเข้ามาอีกครั้ง เพราะว่าเขารู้ว่าความรักที่ ที่มีให้อ่ะ บางทีมันไม่ได้ มันไม่ได้จะต้องเกี่ยวกับความรักในเรื่องของผู้หญิงผู้ชายเสมอไป ไม่อาจจะเป็น แม่หมอจะพูดยังไงดีอะ มันไม่ได้เกี่ยวกับความรักในเรื่องชู้สาวเสมอไปอะ ความรักของคนสองคนอะ มันจะต้อง มันจะต้องไปกัน กันแบบ คล้ายๆว่า ดีในทุกเรื่องอะ เอ๊ะ แม่หมอจะพูดยังไงให้คุณเข้าใจดีนะ สมมุติว่าเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ย สมมุติเรารักใครสักคนหนึ่งเนี่ย แล้วตอนแรกเราก็ใส่ความรักเข้าไปนี่แหละนะ แล้วคน คนเนี้ย คนคนเนี้ยเขาแบบโอ้โหทำงานเก่งมากเลย เขาแบบทำงานเก่งมาก เขาประสบความสำเร็จ เขาอึด เขานู่นนี่นั่น แต่เขาไม่หวาน แต่เราต้องการความหวาน เราต้องการการเอาอกเอาใจ เราต้องการคนนู้นคนนี้ ต้องการอะไรที่แบบสองงองสังแงงกับเราตลอดเวลา แต่เขามุ่งหน้าหาความสำเร็จ ดังนั้นให้รักกันขนาดไหนก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะว่าความต้องการต่างกัน เลยเลยเลิกกันไป คุณเข้าใจไหมว่าความรักมันไม่ได้อยู่แค่ มันไม่ได้อยู่แค่ความรักอย่างนี้เสมอไป มันจะต้องสร้างเนื้อสร้างตัว มันจะต้องทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย มันอยู่บนพื้นฐานของสิ่งนั้นแล้วอะ ตอนแรกเขาก็อาจจะคิดว่าแค่ความรักว่าเออคุณไม่หวานกับเขาเลย คุณไม่เอาใจเขาเลย คนอื่นเอาใจกว่า หรืออะไรก็ตามนะ ก็เลยเลิกลากันไปเนี่ย แต่เอาเข้าจริงๆอะ ไปเจอคนที่หวานจริงๆอะ เขาทำงานเหนื่อย สายตัวแทบขาด ดังนั้นเขาหันมาเข้าใจแล้วว่า เออ คนเรารักกันมัน มันไม่ได้จะรักกันเป็นโปรโมชั่นได้ตลอดเวลา ส่วนใหญ่ที่อยู่ด้วยกันเป็นสิบปี ยี่สิบปี เขาก็ไม่ได้มีช่วงโปรโมชั่นแล้ว แต่มันเป็นช่วงของความเข้าใจ มันเป็นช่วงของการที่อยู่ด้วยกันแล้วส่งเสริมกันและกัน อยู่ด้วยกันแบบเพื่อน มิตรภาพ ความสัมพันธ์ relationship ที่ ที่เข้า เข้าอกเข้าใจกัน อยู่ด้วยกันได้แบบนั้น และทีนี้ทำยังไงล่ะ แม่หมอว่าเขาเสียคุณไปแล้ว คุณ คุณ คุณตัดเขาออกไปจากชีวิตแล้วล่ะ เขาถึงได้มืดแปดด้านขนาดนี้ เขาถึงได้มืดแปดด้านขนาดนี้ เพราะตอนแรกเขาสนใจคุณเนี่ย เขาสนใจในเรื่องความสำเร็จ เขาสนใจในเรื่องความพยายาม แล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่ คือ คือไม่อ่อนแอเลยอะ ถ้าเกิดว่าเขาเลิกกันกับคุณไปแล้ว เขาไปเจอคนที่เขาต้องการนะ แบบอ่อนแอเอาใจเขา แบบว่าเอาอกเอาใจนะ แล้วเขาจะไปเห็นถึงข้อเสียของคนคนนั้น แล้วนั่นแหละ พอเขาเห็นถึงข้อเสียของคนคนนั้นปุ๊บ เขาเริ่มมีความรู้สึกว่า เขาก็ไม่ได้ต้องการตรงนี้เหมือนกันน่ะ เขาก็ไปเบื่อคนคนนั้นแล้วอะ คือมันไม่ได้อยู่ที่แบบเอาอกเอาใจกันได้ตลอดเวลา เออ แบบนั้น มาดูแล้วเขารักคุณหรือเปล่าในตอนนี้ สนใจคุณเรื่องนั้นก็จริงอะ แล้วในใจล่ะ รักหรือเปล่า สองเหรียญ หนึ่งเหรียญ The Devil The Tower ห้าถ้วย อีกสักหนึ่งใบสีห้าแปดเหรียญ The Fool ถามถึงว่ารักหรือเปล่านะ เขาน่าจะเป็นคนที่ คบกับคุณมานานอะจนเลิกกันไปอะคือนานแล้วอะมันมันมีความผูกพันมากกว่า มันมันมีความผูกพันที่มันไม่เนี่ย infinity อะสัญลักษณ์ infinity อะมันมากกว่า กว่าที่จะต้องไปแบบว่าฉันรักเธอนะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ไง แต่มันคือความรู้สึกดีๆ เขามองว่าคุณมีค่าสำหรับเขาในตอนนี้ หนึ่งเหรียญอะมีค่าสำหรับเขาในตอนนี้มากๆเลย แต่มันมีอุปสรรคและปัญหาในใจของเขาตรงที่ ตรงที่ ทุกครั้งอะ ยังไม่เข้าใจกัน อาจจะทะเลาะกัน อาจจะทะเลาะกันด้วยด้วยบางสิ่งบางอย่างที่ที่ไม่เข้าใจกันแล้วทำให้เสียใจ เขายังเสียความรู้สึกเขายังเสียใจกับสิ่งที่เขาทำลงไปนะ เขาเสียใจ แล้วก็แม่หมอก็ขยายห้าถ้วยมาเนี่ยก็คือแปดเหรียญเนี่ยในตอนนี้เขาก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดี พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีที่สุด แล้วก็สิ่งสำคัญนะถามว่ารักคุณไหมเนี่ยเขาก็เขาก็เขาก็รู้สึกดีมันเป็นความผูกพันมากๆเลย แล้วในใจของเขาเขารู้สึกว่า เขาน่าจะดึงคุณไว้ยากแล้วล่ะตอนนี้เพราะคุณชอบที่จะอยู่คนเดียวแล้วคุณชอบที่จะมีอิสรภาพคุณคุณมีความสุขกับการที่ไม่มีเขาอ่ะ เขารู้สึกแบบนั้น คุณมีความสุขกับการที่ไม่มีเขาแล้วเขาก็ยังไม่แน่ใจว่าถ้ากลับมา คบกันน่ะมันจะเป็นอะไรที่ดี เขาไม่แน่ใจเลยเพราะว่าความคิดเห็นค่อนข้างที่จะแบบสวนทางกันมากๆเพราะ The Devil กับ The Tower อ่ะมันมันเป็นความรักในแบบของการไม่เข้าใจเป็นความรักในแบบของอยากที่จะให้ คู่รักอ่ะเป็นในแบบฉบับของตัวเราอะไรอย่างเงี้ย ต่างคนต่างอยากให้อีกฝ่ายเป็นแบบของตัวเองอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ที่จะมาคลิกกันได้ยากมากๆเขาก็รู้นะเขาก็รู้ตรงนี้เลยทำให้เขา เสียใจ เขาก็เสียใจเหมือนกันอะเศร้าใจเหมือนกันแล้วก็ลืมคุณไม่ได้หรอก ลืมคุณไม่ได้คนคนนี้เป็นคนเก่าแน่นอนเพราะพลังงานออกมาแบบมันชัดเจนมากๆเลยคุณก็มีความสุขแล้วในตอนนี้คุณไม่ได้คุณไม่ได้ต้องการเขาแล้วด้วยซ้ำเหอะอืมคุณไม่ได้ต้องการเขาแล้วแต่มาเห็นเขามาเห็นค่าของคุณในวันที่ไม่มี มาเห็นค่าของคุณในวันที่ไม่มีคุณแล้ว เขาอาจจะเข้าใจก็ได้นะว่าเออความรักมัน มันไม่ใช่สิ่งที่จะต้องมาแบบว่า เอาแม่หมอขออภัยนะบางคน พูดบางคนนะก็จะแบบความรักคือสิบแปดบวกเสมอไปอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ วันหนึ่งเขาไปเข้าใจตรงนั้นอ่ะเขาไปเข้าใจว่าสิบ Devil อ่ะมันไม่ใช่สิบแปดบวกเสมอไปนะถ้าสิบแปดบวกเสมอไปวันหนึ่งมันก็พังอ่ะเพราะมันไม่ใช่ความรักที่ ที่ที่ที่ ที่จริงใจอ่ะ มันเป็นความรักทางกายภาพอ่ะ ที่แม่หมอพูดสิบแปดบวกเพราะมันมี The Devil เข้ามาไง มันเป็นความรักทางกายภาพอ่ะ มันปีสองปีมันก็มันก็เบื่อแล้ว ไม่เกินสามปีก็คือก็เบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เขาก็ถ้าหาอย่างเงี้ยถ้าหาความรักแบบสิบแปดบวกเนี่ย คุณต้องหาไปตลอดชีวิตอ่ะ เพราะคุณจะไม่ใช่ ถ้าคุณไม่มีพื้นฐานของความรักทางด้านจิตใจ พื้นฐานทางด้านของความรักบริสุทธิ์ใจเพียวจริงๆเนี่ย คุณก็จะต้องอยู่เป็นโสดแหละ หมายถึงเขาคนนี้นะ แล้วทีนี้พอเขามารู้แล้วว่าเออมันไม่ใช่อ่ะ เขาหาใครที่จริงใจกับเขาไม่ได้เลย เพราะเขาหาแต่อย่างนี้ตอนแรกนะ ในตอนนั้น และแต่ว่าตอนนี้ก็คือว่า โอเค ถึงแม้ว่า มันจะไม่คลิกกันแล้วอะ แต่เขาก็ลืมคุณไม่ได้ คุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่มีค่าที่สุด แล้วเขาเขาสนใจในสิ่งนี้ และตอนนี้เขาอาจจะต้องการใครสักคนที่เป็นแบบนี้ด้วยซ้ำ แต่กับคุณคงจะยากนะ ที่หมอเห็นนะ กับคุณคงจะยาก เพราะคุณแบบลอยติดลมบนไปแล้ว คุณแบบเออ ฉันลันลาไปแล้ว ฉันมีความสุข ฉันได้หลุด จากพันธนาการแล้ว ฉันเป็น The Fool แล้วอิสรภาพแล้ว ใช้ชีวิตในแบบฉบับของตัวเองแล้วนะคะ ก็วันนี้คลิปนี้ แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ